ตัว Legender นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ มุมสูง มุมกว้าง มุมหน้า ด้านหน้า อันนี้หน้ารถนะครับ ข้างๆที่เราจอด แล้วก็จะมีกล้องหลัง โอเค
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ด้านหลังของโอเป็นตัว Fortuner สองจุดแปด Legender ครับ เดี๋ยววันนี้โอจะมารีวิวตัว Legender นะครับว่ามันต่างจากตัว Fortuner ยังไงนะครับ ตัวข้างหลังของโอเนี่ยเป็นสีแดงหลังคาดำด้วยสวยงามมากเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยครับ ตามมาครับ กระจังหน้านะครับตัว Legender เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จะไม่เหมือน Fortuner นะครับ ให้ลูกค้าสังเกตนะครับ สังเกตง่ายๆเลย ส่วนกันชนหน้าเนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนไปทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวแผงใต้กันชนใหม่นะครับ ที่จะดูสปอร์ตมากขึ้น ให้ดูตัดกับสีดำและดูสวยขึ้น ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี Sequential นะครับ ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่ง ก็คือตัว Legender เนี่ยไฟเนี่ยเขาจะมาแบบ Full Option แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สีขาวเหมือนกัน สวยงามเลยครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวเซ็นเซอร์หน้านะครับ
Okay.
แล้วก็สังเกตเห็นไหม จะมีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องรอบคันเลย ตัวนี้สเปคยางนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับมีกล้อง ที่เราเคยบอกไว้ว่าเป็นกล้องรอบคันนะครับตัวนี้นะคะจะเป็น Smart Entry นะครับเวลาเราล็อกรถนะครับเราก็แค่กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราปลดล็อกรถเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เลยครับก็คือกุญแจอยู่ไม่ห่างเกินหนึ่งเมตรเรามาดูด้านบนนะครับตัวนี้ Legender เนี่ยสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะมีราวหลังคามาให้นะครับซึ่งตัว Fortuner เนี่ยจะไม่มีแล้วก็เป็นหลังคาสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับส่วนตัวนี้ ออกแบบมาเป็นสีดำดูดุขึ้นนะครับและตรงนี้ มีกล้องหลัง ตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์หลัง ตัวนี้นะครับก็จะต่างจากตัว Fortuner ครับก็คือว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูท้ายโดยการใช้เท้าเราเนี่ยเตะที่ฝากระโปรงนะครับเอ้ยไม่ใช่เตะที่เตะที่ใต้รถนะครับตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายโดยที่ใช้เท้าเรานะครับเดี๋ยวโอจะทำให้ดูนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยคือกุญแจเนี่ยอยู่ที่ตัวนะครับ นี่ครับเตะหนึ่งทีมันจะมีสัญญาณดังติ๊ดแล้วให้เราถอยออกนะครับ อ่ะนี่ครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเหมือนทั่วไปก็คือจะปิดด้วยไฟฟ้าด้วยก็ได้ใช้มือปิดก็ได้นะครับแต่ว่าจะใช้เท้าก็ได้นะครับ นี่ ก็ง่ายๆอะครับเผื่อเวลาที่ใครเนี่ยถือของอยู่แล้วมือไม่ว่างที่จะเปิดใช้เท้าได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่น Legender นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเบาะนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำตัดแดงนะครับด้ายแดงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีดำตัดขาวด้ายเทานะครับปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะตัวนี้นะคะเป็นกระจกออโต้มาดูที่ลำโพงของ Legender นะครับ Legender เนี่ยลำโพงจะเป็น เจ บี แอล มีทั้งหมด เก้า ตำแหน่งเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะครับส่วนปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวปิดเซ็นเซอร์ไม่ให้ใช้เท้านะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์เลยคือเวลาเสียงเซ็นเซอร์มันดังเราก็กดปิดได้เลยนะครับส่วนปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับ นี่อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันอันนี้เป็นเปิดเครื่องยนต์นะครับมาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับแล้วตัวนี้โทรเข้าโทรออกกดรับสายฟังสายได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่มควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะมาพร้อมกับตัว Safety Sense นะคะ อย่างแรกเลยคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่มที่คอยเตือนเวลาเราขับรถออกนอกเลนนะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะหน่วงกลับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ควบคู่กับ Cruise Control นะครับเขาเรียกว่า Dynamic Cruise Control นะครับ เป็นเรดาร์ตรวจจับความเร็วแปรผันของคันหน้านะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะจะมี Paddle Shift ไว้เล่นเวลาถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยอยากขับแบบสปอร์ตเร้าใจนะครับ กระจกมองหลังนะคะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับ ไฟอ่านแผนที่ข้างบนนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ดูสังเกตจะสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้ตัวที่วางใส่แว่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอของ Legender เนี่ยจะเป็น เก้า นิ้วทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหมวด เอฟ เอ็ม เล่นเพลงนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ แอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับ T-Connect Telematics นะครับ ระบบ T-Connect Telematics นะครับ ก็คือจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ หรือว่าจะช่วยบอกตำแหน่งรถยนต์ของเรานะครับ หากเวลาเกิดโดนโจรกรรม ตัวนี้เนี่ยเออก็จะมีตัวเชื่อมต่อ Miracast ด้วย ตัว Miracast เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากให้หน้าจอโทรศัพท์ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ เราก็แค่กด Miracast แล้วจอภาพเนี่ยจะยิงสะท้อนขึ้นไปที่หน้าจอวิทยุได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Auto นะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากให้มันทำงานเองอัตโนมัตินะครับ แค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ ไฟมันก็จะขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะปรับอุณหภูมิเองนะครับ เราก็แค่หมุนถ้ามันเย็นไปนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มแอร์หลังนะครับ ถ้าหากว่าเราอะรู้สึกว่าพัดลมอะมันร้อนไปนะครับ เราก็แค่หมุนขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นปุ่ม เอ ซี ก็คือตัวทำความเย็นนะครับ ถ้าเรากดปิดเนี่ยก็คือมันจะมีแต่พัดลมออกมานะครับ ความเย็นจะไม่ออกมา อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ถ้าเรากดปิดปุ๊บเนี่ย อากาศข้างนอกจะเข้ามาภายในนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไล่ฝ้าหน้านะครับ กดหนึ่งทีมันก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับแอร์นะครับ ตามโหมดของมันเลยนะครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็เป็นไล่ฝ้าหลังนะครับ ตัว Legender นะครับ ก็จะมีตัว Wireless Charger นะครับ ก็แค่ลูกค้าเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปวางนะครับ อืม เอาไปวางปุ๊บ มันก็จะชาร์จเองอัตโนมัตินะครับ เห็นไหม ไฟสีส้มก็คือชาร์จอยู่นะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ต้องการชาร์จแล้วแค่เอาออก ไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คอนโซลกลางจะดูเรียบหรูเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Eco Mode ก็คือแบบประหยัดน้ำมัน Normal ก็คือกลับมาสู่โหมดปกตินะครับ Sport ก็คืออัตราเร่งแซงอัตราความเร็วนะครับ ตัวนี้คือปุ่มปิดระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ เราจะปิดในกรณีเดียวนะครับ ก็คือเวลารถตกหลุมนะครับ แล้วปกติเนี่ยปุ่มนี้นะครับจะเปิดทำงานตลอดเวลานะครับ ด้านหลังคอนโซลกลางนะครับ มีที่ชาร์จสองที่เลยนะครับสำหรับคนที่นั่งข้างหลังนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยเนาะแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับ ก็จะมีปลั๊กเสียบสำหรับโน้ตบุ๊กหรือว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับภายนอกภายในนะครับ ส่วนวันนี้โอมีโปรโมชั่นพิเศษมาแจ้งลูกค้านะครับ เปิดตัวใหม่อย่างเงี้ยก็ยังมีฟรีดาวน์นะครับ ขอแค่ลูกค้าเนี่ย เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า หรือถ้าอาจไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้าเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน สาม ปีนะครับ หรือว่าผ่อนหมดแล้วก็ได้นะครับ เล่มอยู่ที่เรานะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยมีรถมาก่อนเลยเป็นรถคันแรกเลยเนี่ย ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะครับ รับเงินผ่านสลิปนะครับ มีรายได้ สอง เท่าของยอดผ่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครเพิ่งทำงาน แต่ได้ตำแหน่งผู้จัดการ หนึ่ง ปีก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยลูกค้าจะได้ได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ รอชมของดี อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ